พี่เมย์ครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ เบิ้ง ผมสิพามาเบิ้ง เต็มเต็มๆครับนี่ เต็มเต็มๆ เฮ้ย ค่อใหญ่ครับ ค่อใหญ่ เดี๋ยวครับ ย่างคักเลย ปลาเฮาบัดนี้ เอาขึ้น เอาขึ้น โอ้ เพีย พี่ เอาขึ้นไปเฮาบัดนี้ เต็มเต็มๆบัดนี้ มื้อนี้มันคักมันแน่ครับ เบิ้งเอาโลดครับนี่ เบิ้งเอาโลด โอ้ บัดนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ เต็มเต็มๆครับ เบิ้งคักๆเลยครับเนี่ย เก็บเขาครับ เก็บเขา เก็บเขา ทางนี้ก็ตกหลายเนาะครับ ยังบ่ทันเบิดเด้อครับนี่ ปลาเฮาวันนี้ โอ้ย เนี่ยครับ ปลาวันนี้ เดี๋ยวเอาไปเถียงนาก่อนเฮา เดินไปเถียงนาเฮา อยู่นี่อยู่ใกล้ไฮ่นาโพดครับ เดี๋ยวตกไฮ่นาลงไปอีก น้ำคุบอีกเนาะครับ น้ำคุบอีกแล้ว ยากอีกแล้วเนาะครับ โอ้ บัดนี้ล้างน้ำก่อนครับ บัดนี้เฮา เปียกครับ เห็นไหม นะ เห็นไหมครับ เปีย บ่ธรรมดาเลยครับเนี่ย โตยังไงเลย โอเคครับผม มื้อนี้ได้หลายอยู่ครับ